ปีหลวง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา
กับธรรมชาติในคำระบำเกี่ยวเชือก สีน้ำเงินอาจจะสื่อถึงความสงบ ความมั่น
ของหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดแก่งกระจานค่ะนำอาหารประเภท
ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ผู้นำ รู้สึกว่าเวลามันเร็วมากเลยแป๊บเดียวปีหนึ่งปีอีกแล้วนะคะคะทีนี้ ทุกจังหวัดของเราทุกอำเภอของเราอะค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหมดไม่ไกลนะคะ ถ้าท่านมาท่านจะหลงเสน่ห์แก่งกระจาน แก่งกระจานเรามีทำเมื่อสัปดาห์สักสองสัปดาห์ที่แล้วก็ไปเปิดงานครบรอบสองปีนะคะ นอกจากนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้อง
แต่จะถือว่าเป็นครั้งที่ ยี่สิบ นะครับของชาวอำเภออันนี้ท่านอาจจะต้องไปค้นหาคำตอบนะฮะอาจจะเจอใน Google หรือ
ที่ทราบกันดีนะคะว่า จังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยก็ มีศักยภาพโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอย่าง อุทยานแห่งชาติสิทธิ์ในการขึ้นเขาพะเนินทุ่งในราคาพิเศษสุดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ
หัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่านผู้ลงที่ท่องเที่ยวแก่งกระจานเนี่ย เป็นการรวมตัวของ ผู้บูรณาการกับภาครัฐ ซึ่งในปีนี้นะครับทางชมรมเนี่ยได้
เป็นบางสีในอำเภอและการท่องเที่ยวกีฬา และก็ซื้อเนี่ยพก ดารานะครับ แล้วก็ที่ไหนๆก็มาเที่ยวเยอะนะครับ
ผลอันเนี้ยโดยโดยโดยส่วนมากเราจะใช้ว่า ถ้าหลังวันลอยกระทง
มาถ่ายรูปกันนะ เรามาถ่ายรูปกันมา ถ่ายหน้าร้านเรามาถ่ายรูป
ปีนึงแล้ว ใหญ่
โอ้นี่ดราม่าเลย
นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอำเภอแก่งกระจานก็ได้จัดกิจกรรมนะคะกินปลาพาเที่ยวแก่งกระจานซึ่งงานนี้ค่ะจะเป็นการรวมสิ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือสิ่งศิลปะวัฒนธรรมทุกอย่างของแก่งกระจานมาไว้ที่นี่นะคะแต่จริงๆแก่งกระจานเรามีแหล่งท่องเที่ยวหรือสามารถเที่ยวได้ตลอดปีเพียงแต่งานนี้ค่ะเอาไฮไลท์ทุกอย่างที่เป็นเสน่ห์ของนะคะของอำเภอแก่งกระจานมารวมกันอยู่ในงานกินปลาพาเที่ยวแก่งกระจานซึ่งจะจัดในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ธันวาคมนะคะซึ่งก็ขอเชิญชวนนะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนทั้งในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดอื่นๆนะคะให้มาเที่ยวงานนี้ค่ะท่านจะได้สัมผัสกับเสน่ห์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เขาพะเนินทุ่งนะคะเพราะช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายค่ะท่านจะได้ชมกับทะเลหมอกที่สวยงามนะคะท่านจะได้มาชิมรสเรื่องของปลาปลาแก่งในเขื่อนแก่งกระจานนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาคังปลาบึกนะคะปลากด สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะก็ดิฉันคิดว่าท่านจะมาเจอในงานนี้ค่ะนอกจากนี้ก็ได้ชมศิลปะวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าทอกะเหรี่ยงนะคะหรือเรื่องของรายการวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะทุกท่านให้มาเที่ยวงานนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ